ที่กาญจนบุรีควันหลงสงกรานต์บ้านฉันณกาญจนบุรี สืบสานวัฒนธรรมไทย ส่งต่อคุณค่าสู่เยาวชน เมื่อวันที่ 18 เมษายน 2568 ที่ผ่านมา ที่วัดตะคร้ำเอน ตำบลตะคร้ำเอน อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรีได้จัดงานสงกรานต์บ้านฉัน ณ กาญจนบุรีอย่างยิ่งใหญ่และอบอุ่น โดยมีนางสาวพลอย ธนิกุล ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานเปิดงาน แทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม นางสาวสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศล
งานจัดขึ้นท่ามกลางบรรยากาศที่เปี่ยมด้วยศรัทธาและกลิ่นอายวัฒนธรรมท้องถิ่น โดยมีพระครูวิสารกาญจนกิจ เจ้าอาวาสวัดตะคร้ำเอน พร้อมด้วยหัวหน้าหน่วยงานราชการ สภาวัฒนธรรมจังหวัด และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมจำนวนมาก กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย พิธีสรงน้ำหลวงพ่อดำ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวกาญจนบุรีให้ความเคารพนับถือ รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ การแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน และกิจกรรมจากชุมชนที่สะท้อนความรัก ความสามัคคี และความกตัญญูในแบบไทยๆ นางสาวพลอย ธนิกุลกล่าวว่า เทศกาลสงกรานต์ไม่เพียงแต่เป็นช่วงเวลาแห่งการแสดงความเคารพต่อผู้ใหญ่และบรรพบุรุษเท่านั้น แต่ยังเป็นโอกาสสำคัญในการอนุรักษ์ และส่งต่อวัฒนธรรมไทยสู่คนรุ่นใหม่ ซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในการสืบสานอัตลักษณ์ไทยต่อไป งานนี้ยังสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงวัฒนธรรมในการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ด้านวัฒนธรรม โดยเฉพาะในช่วงที่สงกรานต์ไทยได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติจากยูเนสโก ตอกย้ำความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมไทย และกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างสรรค์ผ่านการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอีกด้วย
ดิฉันนางสาวพลอย ธนิกุล ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรม วันนี้ได้รับมอบหมายจากท่านสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ให้มาเป็นประธานในการเปิดงาน สงกรานต์บ้านฉัน ณ กาญจนบุรี สืบสานประเพณีท้องถิ่น ซึ่งจัดขึ้นอย่างอบอุ่น ท่ามกลางกลิ่นอายของวัฒนธรรมท้องถิ่นอันดีงาม ณ วัดตะคร้ำเอนแห่งนี้ค่ะ
เลขทีมอาหารนี่ โอ้ยดีนะมีเลข
เขียนจากอายละฟังให้ถึงสาวฝากมาเมื่อ
เจ้าเราไทยไป
นามไม่หมดทุกท่านต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ
มาตุภูมินิวชาแนลสถานีข่าวภูมิภาคตะวันตก ขอขอบคุณทุกการติดตามครับ
มาตุภูมินิวออนไลน์ขอขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ